ก็มีนักท่องเที่ยวเดินเข้ามา กันเรื่อยๆครับ เนี่ย เดินเข้ามาเรื่อยๆ แต่ผมก็จะขับไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นหอนี่ อู่ต่อเรือ ขอถ่ายได้ไหมครับ ขอถ่ายได้ไหมครับ นี่ครับจะเป็นอู่ต่อเรือนะครับ ทำเรือต่อเรือนะครับ อันนี้จะเป็นหัวเรือใช่ไหมครับเนี่ย เป็นหัวเรือใช่ไหม อันนี้เป็นส่วนหัวใช่ไหม เป็นส่วนหัวใช่ไหม อ๋อ อ๋อลำเล็กใช่ไหม เรือเร็วใช่ไหม
ก็ไปหาปลาหาอะไรนั่งเล่นอะไรพวกนี้เครื่องเล็กๆเครื่องของข้าว
อ๋อครับ ครับผม อ๋อ แล้วทำขายด้วยไหมครับเนี่ย ทำขายด้วยไหมครับ ต่อขายด้วยไหม อ๋อ อ๋อ ครับ มาคราวที่แล้วนี่ไม่เห็นไงมาหน้าฝน เหรอ นี่ก็ไม้ไม้เป็นไม้อะไรครับนี่ อ๋อครับ อ๋อ อ๋อ อ๋อไปนี่ก็เห็นเลยใช่ไหมครับ อ๋อ นั่นนั่นนั่นลุงก็ต่อ ต่อเหมือนกัน ครับผม ขอบคุณมากครับ อ๋อนี่เครื่องมันใช่ไหมครับนี่ อ๋อเครื่องแข่ง แข่งด้วยเหรอครับ อ๋อ แล้วพี่แข่งเองไหม พี่พี่แข่งเองเองไหมหรือว่า อ๋อ วางเครื่องเฉยๆซ่อมเครื่องหรือว่าโมเครื่องให้ว่างั้นเถอะ อ๋อ ครับผมโอ้เก่งครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ นี่ครับก็จะเป็น อู่ต่อเรือนะครับตรงนี้ นะครับ ครับเป็นอะไรที่ดีครับผมชอบครับแบบนี้ มันไม่เหมือน ไปแล้วแบบ เงียบสงบแล้วมันไม่มีป่าไม้หรือว่ามีป่าแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ๋อนี้นี่ก็น่าจะใช่นะครับนี่ คุณลุงน่าจะต่อด้วยนี่ ตรงนี้ครับ น่าจะใช่หมดครับนี่ มีอยู่สามลำครับ นี่ อันนี้อะไรบ้านไกลเนาเลย นะครับ บ้านไกลเนาครับ ก็อาจจะมีที่ชมวิวนะครับตรงนี้ อาจจะมีที่ชมวิว ทิวทัศน์ตาม แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอเค นี่รู้สึกว่าน้ำจะขึ้นนะครับเนี่ย ขึ้นหรือลงก็ไม่รู้นะครับ น่าจะลงครับเริ่มลง ลงหรือขึ้นไม่รู้ครับเพราะว่ามันดูไม่ออกเลยครับเนี่ย ดูไม่ออกเลย นี่ครับ นี่ก็จะเป็น ต้นจากทางนั้นเลยครับ โอเค ก็มีคนมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาพักอยู่ ด้านในนี้หรือเปล่านะครับ แต่เขาก็เดินเข้ามาครับ